ในจังหวัดลำปางเองเนี่ย รับครั่งเป็นแมลงเศรษฐกิจที่สำคัญนะครับ สามารถที่จะเพิ่มมูลค่านะครับให้กับพี่น้องเกษตรกรได้นะครับ เรามีพี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงครั่งอยู่จำนวน 2,000 กว่ารายนะครับ แล้วก็มีพื้นที่ เลี้ยงครั่งอยู่ 5,000 ไร่นะครับ ประมาณ 5,000 ไร่ ซึ่งจะเป็นในลักษณะของการปลูกหัวไร่ปลายนา เรามีโรงงานนะครับที่รับซื้อครั่งแล้วก็แปรรูปนะครับ 5 โรงงาน ซึ่งถือว่าเป็นแหล่งผลิตครั่งที่ใหญ่ที่สุดในของประเทศไทยนะครับ เรามีเกษตรกรสามารถทำรายได้ให้กับจังหวัดไม่น้อยกว่าปีละ 400 กว่าล้านต่อปีนะครับ อันนั้นงานเกษตรจังหวัดเองได้เล็งเห็นถึงความสำคัญตรงนี้นะครับ ก็ได้จัดทำโครงการเพื่อเสนอของงบประมาณงบจังหวัดนะครับ งบประมาณจังหวัดก็ได้รับการสนับสนุนในเรื่องของที่จะฟื้นฟูนะครับ ฟื้นฟูแล้วก็พัฒนาในเรื่องที่มันมีอยู่ ที่ครั่งจำนวนครั่งที่มีอยู่นะครับ ก็ได้ดำเนินการภายใต้งบจังหวัดนะครับ ในเรื่องของการโครงการส่งเสริมการเลี้ยงครั่งในพื้นที่ที่เหมาะสมนะครับ อันนี้เราเน้นเฉพาะพื้นที่ที่มันสามารถพัฒนาได้นะครับ ในพื้นที่ของ สี่อำเภอนะครับ สี่อำเภอก็มีเป้าหมาย ในเรื่องของเกษตรกรเนี่ยนะครับ จำนวน 100 รายนะครับ 100 ราย ซึ่งเราได้รับงบประมาณมาดำเนินการแล้วนะครับ วัตถุประสงค์ของโครงการนะครับ ก็เพื่อที่จะส่งเสริมให้เกษตรกรได้เลี้ยงครั่งในพื้นที่ที่เหมาะสมจริงๆนะครับ มีการปฏิบัติการดูแลอย่างจริงจังนะครับ มีการดูแลอย่างจริงจัง ก็จะสามารถที่จะเป็นรายได้ให้เกษตรกรได้อย่างยั่งยืนต่อไปนะครับ ในส่วนของกิจกรรมก็มีอยู่ 2 กิจกรรมนะครับ กิจกรรมแรกก็ในเรื่องของการฝึกอบรมให้ความรู้นะครับ ในเรื่องของการบริหารจัดการ ทำอย่างไรถึงจะให้มีผลผลิตของครั่งนะครับได้มากขึ้น มีการบริหารจัดการในเรื่องของการอนุบาล การดูแล การป้องกันนะครับ เป็นวิชาการมากขึ้นนะครับ ในส่วนที่ 1 นะครับ ซึ่งเราได้จัดอบรมไปตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนะครับ ตั้งแต่วันที่ 14 นะครับ จนถึงธันวา นี้เราได้ดำเนินการในเกษตรกรได้ใน 100 คนเนี่ย เราได้ดำเนินการเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนั้นคือส่วนที่ 2 นะครับ ก็จะทำเป็นแปลงต้นแบบนะครับ จะเป็นทำจุดเรียนรู้และการฝึกกับปฏิบัตินะครับ ให้เกษตรกรเนี่ย หลังจากฝึกอบรมไปแล้ว สามารถที่จะมาดูได้ มีต้นแบบได้นะครับ เราก็ได้ทำนะครับ อันนี้เราสนับสนุนในจุดเรียนรู้เนี่ย จะมี เราให้พันธุ์ครั่งไปนะครับ พันธุ์ครั่งหนึ่งจำนวน 1,500 กิโลกรัมนะครับ โดยจะแบ่งเป็นกลุ่มนะครับ จำนวนทั้งสิ้น 5 กลุ่ม ในสี่อำเภอนะครับ กลุ่มละ 20 ราย อันนี้เราได้ดำเนินการเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนั้นสำหรับผลที่คาดว่านะครับ เกษตรกรที่เราได้รับการพัฒนาตรงนี้แล้วนะครับ ก็จะเป็น ทางเลือกใหม่นะครับ ทางเลือกใหม่ แล้วก็อาจจะในกลุ่มที่ยังไม่ได้ดำเนินการ ที่ยังไม่ได้เลี้ยงเนี่ย ก็ได้หันมานะครับ ได้ถูกต้องนะครับ ก็จะสามารถที่จะเพิ่มเรื่องของปริมาณครั่งลำปางได้ในโอกาสต่อไปนะครับ แล้วก็ส่งผลไปถึงรายได้ในอนาคต อย่างยั่งยืนต่อไป